ทคนิคสุดยอดที่จะทำให้คุณครองรักกันนาน ยี่สิบ ปีขึ้นไป หรือตอนนี้ของเรา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ข้างหลังนี่คือของขวัญที่ทางโรงแรมเตรียมให้นะคะ งดงามมากนะคะ ก็วันนี้เลยที่ครูอัดคลิปก็คือวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ ครบ ยี่สิบเจ็ด ปีความรักของเรา วันนี้เดี๋ยวจะมาให้เคล็ดลับมาให้ไอเดีย แล้วก็มีแขกรับเชิญด้วย โอเค เอ่อ แนะนำนะคะ แขกรับเชิญ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์จิมมี่นะคะ เอ่อ เดี๋ยวครูให้ก่อนละกัน เทคนิคแรกนั่นก็คือ ทำบ้านให้เป็นเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับสำหรับเราสำหรับ เอ่อ คู่รักนะคะ ก็คือไปไหนก็ตามเนี่ย ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าที่บ้านนะ ทำบ้านให้เป็นสวรรค์ทั้งทั้งเราแล้วก็ เอ่อ คู่รักนะคะ ถ้าใครมีลูกก็รวมถึงลูกด้วยนะคะ พื้นที่ให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด แล้วก็ อ่า เป็นพื้นที่แห่งความรักความเข้าใจนะคะ ไปที่ไหนก็อยากกลับบ้านนะคะ บ้านเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามมันหมายถึงที่ที่หัวใจเราอยู่ เทคนิคที่สองก็คือเสียงหัวเราะนั่นเองนะคะ เรามีอะไรที่ตลกในระหว่างเราเสมอ ยี่สิบเจ็ด ปีนี้มีเรื่องหัวเราะมีโจ๊กพิเศษเฉพาะเราตลอดนะคะ ที่เราสองคนเข้าใจกัน คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจนะคะ แล้วเราก็มีภาษาพิเศษของเราด้วยเนาะ
ว่ามันมีแค่โจกละมก
<laughs> มีแค่โจ๊กลามก <laughs> เอาอันนี้ก็เอ่อให้เคล็ดลับแบบใกล้ชิดเฉพาะพิเศษสำหรับทุกคนเลย อ่า โอเค เดี๋ยวให้อาจารย์จิมมี่ให้มั่งนะคะ
อ๋อ
เคล็ดลับความรักของเรา
คือ ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า
อ่า พูดเลย
ก็เป็นความสุขในห้องนอนครับ
อ่า นี่ไงเราถึงถ่ายในห้องนอนไง
อืม ยี่สิบเจ็ดปีมันก็ต้อง ต้องมีแรง
<laughs> ต้องมีแรง แล้วก็ไม่ใช่แค่แรงนะ มันก็ต้องมี
อืม
เอ่อ
ต้องมี
มีหัวใจ มี
ครับ
มี มีความ มีความ เอ่อ ความสนุกเนาะ
อืม
อ่า พัฒนาอยู่เสมอนะ ก็อะไรอย่าให้มันน่าเบื่อเนาะ
ครับ
เออ เราสามารถทำให้มันตื่นเต้น
อืม
อ่า
ครับ
อ่า เทคนิคของอาจารย์จิมมี่คืออะไร ความตื่นเต้นคืออะไร
อ๋อเพิ่งบอก
คือ ไม่ความตื่นเต้นในในเรื่องนั้นเรื่องเซ็กส์
อ๋อ อ๋อ อันนี้บอกไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะ
<laughs>
Facebook จะปิด จะปิด จะปิดเพจแล้ว
นี่ก็เป็น เอ่อ เป็นเทคนิคจริงๆนะ ใน ยี่สิบเจ็ด ปีนี้นะคะ วันนี้ก็จะโพสต์คลิปนี้วันนี้เลยสดๆนะคะ เอ่อ ก็ฝากถึงความรักนะคะ ว่าเรื่องเซ็กส์นี่เป็นเรื่องใหญ่มากในชีวิตคู่นะ เพราะหลายคู่ก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ มีเรื่องอื่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเรื่องเซ็กส์เนี่ยไม่ ไม่มีมันยิ่ง มันยิ่งเป็น เอ่อ ตัวที่ทำให้สองคนเนี่ยมาเชื่อมกันไม่ได้นะคะ ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาจะตลกกันแล้วก็ปุ๊บ
อืม
ไม่ตลกกันแล้ว
ใช่ แล้วมันเป็นกิจกรรมอันเดียวที่คนสองคนเนี่ยมารวมพลังรวม energy กัน
อืม
มันมันมันศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ พลังงานเซ็กส์
ความจริงมันเป็นอะไรที่ ดีมากเพราะมันฟรีมันสนุก
อืม
แล้วก็มันทำให้มีความสุขด้วยแล้วก็มันดีสำหรับสุขภาพด้วย
อืม อืม ใช่ แล้วก็ เอ่อทำให้อ่าความรักมันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
อืม ไม่ต้องมี Netflix ไม่ต้องไปฟิตเนส
ไม่ต้องไปฟิตเนส เป็นฟิตเนส
เป็นฟิตเนสเป็น Netflix เป็นทุกอย่าง
เออ <laughs> เออโอเค
ประหยัดเงิน
นี่ก็คือความรักจริง ๆ ให้ด้วยความรักนะคะ เพราะเรา เราก็ไม่รู้มันมันก็รู้สึกแบบ อึ้งเหมือนกันเดินทางมาถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยมันก็สุดยอดมากนะคะ
อืม ไม่น่าเชื่อ
เออแต่มันก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เดินทางด้วยความเหนื่อยนะ มันมาแบบไม่รู้ตัวเนาะอ้าวยี่สิบเจ็ด
อืม อืม
ปีแล้วเหรอ มันจะเป็นอารมณ์นั้นก็
อืม ครับ
ขอให้คลิปนี้แล้วก็การฉลองวันนี้ของครูส่งพลังความรักให้กับทุกๆคนนะคะ ใครที่มีคู่แล้วก็เอาเทคนิคนี้ไปเพิ่มพลังรักให้กับตัวเอง รักอยู่แล้วก็ขอให้รักมากขึ้น และตั้งเป้ายิ่งอยู่ยิ่งรักเราทุกคนทำได้นะคะ แล้วก็ใครที่กำลังดึงดูดคู่คู่กำลังมาก็ขอให้ มีความรักกับตัวเองที่งดงามแล้วก็ขอให้ได้เจอคู่ในเร็ววันนะคะ ด้วยความรักนะคะทุกคน
ครับ
บ๊ายบาย
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพที่เราได้จากโรงแรมด้วยนะ ขอบคุณโรงแรมมากๆเลย เป็นโรงแรมความทรงจำค่ะ ที่เรามา ยี่สิบ กว่าปี
ครับเพราะว่า วันที่เราแต่งงานเป็น official ที่
ที่กรุงเทพอ่า
บางรัก เรามาพักที่นี่เราก็มาเที่ยวที่นี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราเต้นกับเอ่อพวกเด็กเซิร์ฟชั้นสุดๆของโรงแรม
ใช่ เออ เราเครดิตโรงแรมหน่อยไหมป้าขอบคุณทีมทีมงานของโรงแรมทุกคนนะคะ
อืม
ที่ให้ทำของขวัญให้เราด้วย ยี่สิบเจ็ด ปีงดงามมาก โรงแรมพูลแมนจีสีลมขณะนั้นคือโรงแรม ตอนนั้นไม่ใช่พูลแมน
ก็เป็นโซฟิเทล
อ่า ตอนนั้นเป็น
คิดว่ามันมันเปลี่ยนชื่อในเวลา
โซฟิเทล
ยี่สิบเจ็ด ปีมันเปลี่ยนชื่อสองสามรอบแล้ว
อ่า เปลี่ยนชื่อ แต่วันนี้ก็เป็นพูลแมนก็ขอบคุณมากขอบคุณโรงแรมนะ
แต่มันอยู่ที่เดิม อืม
ใครอยากมาพักก็แนะนำเลยนะคะ ดีมากๆเลย
อืม
เออเอ่อเป็นของขวัญที่ดี แล้วก็อยากขอบคุณโรงแรมมากๆ ที่ให้ของขวัญเราในวันนี้นะคะ
ครับ
โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน ขออวยพรบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
อัพพี